ข้างบนนี่ก็จะจัดงานนะพี่น้องนะ มีงานมีงานมื้อแลง เพราะว่าเขาจัดงาน จัด งานขาย น่าจะเป็นพวกเสื้อผ้า จัดงาน น่าจะเป็นพวกขายเสื้อผ้า ใช่ เรือยอชท์ สบายดีสุขุสุคนเด้อโดนแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะ เมื่อยกับเวียกกับงานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีเวลาปานใด ขอโทษขออภัยที่ได้โดนๆลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ บรรยากาศกรุงเทพมหานครเนาะตอนแลงๆเวลาหกโมงเนาะ หกโมงกว่าๆแล้วล่ะพี่น้อง ใช่เบิ่งบรรยากาศ ทางพุ่นก็จะเป็นทางพระรามแปด ปิ่นเกล้า คนก็เต็มเรือมื้อนี้ เขามาเที่ยวงาน จะมีเขาจัดงานอยู่ข้างบน แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่าย บ่ได้ถ่าย ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เรือท่องเที่ยวเนาะ เป็นเรือท่องเที่ยว เรืองามงามพี่น้อง ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา คนหลายนะพี่น้องนะเด้อ มีงานอยู่ฝั่ง มีงานอยู่ชั้นสองท่ามหาราช มีงานขายเสื้อผงเสื้อผ้าคนหลายเมื่อกี้ หลายขนาดเลย ไป